Phitsanulok เทศบาลจัดการรังผึ้งหลวงเข้าบ้าน รบกวนชาวบ้านชุมชนสองพี่น้อง ฝ่ายงานป้องกันเทศบาลนครพิษณุโลกเข้ากำจัดรังผึ้งหลวงบนต้นโพธิ์ในชุมชนสระสองพี่น้อง ใกล้พระราชวังจันทน์ เริ่มแตกรังเข้าบ้านผู้คน หวั่นจะทำร้ายชาวบ้าน หลังเกิดเหตุผึ้งแตกรังต่อยประชาชนและนักท่องเที่ยวได้รับบาดเจ็บมาแล้ว 2 ครั้ง ที่หน้าวัดใหญ่และหน้าโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี 11 นาฬิกาวันที่ 13 กันยายน 68 นายนพรัตน์ พูลทวี สมาชิกเทศบาลนครพิษณุโลก ได้ประสานฝ่ายงานป้องกันเทศบาลนครพิษณุโลก นำรถกระเช้าและชุดปฏิบัติการมากำจัดรังผึ้งหลวงที่ทำรังอยู่บนต้นโพธิ์บริเวณชุมชนสองพี่น้อง ด้านทิศเหนือของพระราชวังจันทน์ เนื่องจากผึ้งหลวงรังนี้มีขนาดใหญ่มาก และเริ่มบินเข้าไปในบ้านประชาชนที่อยู่ละแวกนั้น ชาวบ้านหวั่นว่าจะได้รับอันตรายจากผึ้งต่อย จึงแจ้งเทศบาลมากำจัด โดยชาวบ้านที่อยู่ละแวกนั้น บอกว่าผึ้งเริ่มมาทำรังได้ประมาณ 2 เดือนแล้ว กระทั่งรังเริ่มใหญ่มาก ในช่วงที่มีฝนตกลมพัดแรง ผึ้งมักจะแตกรังและบินเข้าไปในบ้านของประชาชน ชาวบ้านเห็นเหตุการณ์ผึ้งหลวงทำร้ายประชาชนบ่อยครั้ง ทั้งหน้าวัดใหญ่และหน้าโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี ผู้ถูกต่อยถึงกับต้องวิ่งหนีลงแม่น้ำน่าน จึงเกรงว่าจะเกิดเหตุอันตรายจากผึ้งมาทำร้าย จึงแจ้งเทศบาลนครพิษณุโลกให้มาช่วยเหลือ ในการปฏิบัติการนั้นทางเทศบาลได้ใช้เครื่องขยายเสียงแจ้งให้ประชาชนละแวกนั้น ปิดประตูบ้านและหน้าต่างให้เรียบร้อย จากนั้นชุดปฏิบัติการตีผึ้งสวมอุปกรณ์ป้องกัน พร้อมนำถังแก๊สขึ้นไปยังรถกระเช้าของเทศบาลนครพิษณุโลก เมื่อขึ้นไปถึงรังผึ้งที่มีความสูงประมาณ 10 เมตร จึงได้ลงมือเผาทันที ความร้อนทำให้ผึ้งหล่นลงมาใต้โพธิ์จำนวนมาก โดยใช้เวลาดำเนินการเผารังผึ้งด้านบนประมาณ 10 นาที พร้อมกันนี้ได้ลงมาจัดการเผาตัวผึ้งที่ตกลงมาอยู่ตามพื้นที่ยังไม่ตายอีกจำนวนมาก